ที่ หนึ่ง บทนำเกี่ยวกับชีววิทยา Introduction to Biology ชีววิทยา Biology มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกสองข้อคือคำว่า bios ซึ่งหมายถึงสิ่งมีชีวิต Life และ logos หมายถึงการมีเหตุผลหรือความคิด reason ดังนั้นชีววิทยาจึงหมายถึงการ ศึกษาทางวิทยาศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตในแง่มุมต่างๆ ตั้งแต่ในแง่ของโครงสร้างการทำงานการสืบพันธุ์ และการเจริญเติบโตการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมวิวัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับ สิ่งแวดล้อมภายนอกรวมไปถึงการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มต่างๆ ตามความสัมพันธ์ทาง วิวัฒนาการ ชีววิทยาประกอบขึ้นจากหลายสาขาโดยมีสาขาที่สำคัญเช่น หนึ่ง สัตววิทยา Zoology เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ สอง พฤกษศาสตร์ Botany เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับพืช สาม จุลชีววิทยา Microbiology เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก จุลินทรีย์ สี่ กายวิภาคศาสตร์ Anatomy เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างภายในของอวัยวะต่างๆ ในสิ่งมีชีวิต ห้า สัณฐานวิทยา Morphology เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างภายนอกของสิ่งมีชีวิต หก สรีรวิทยา Physiology เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับกลไกการทำงานของโครงสร้าง ต่างๆ ในสิ่งมีชีวิต เจ็ด ชีวเคมี Biochemistry เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับสารอินทรีย์ และปฏิกิริยาเคมี ต่างๆ ในสิ่งมีชีวิต แปด พันธุศาสตร์ Genetic เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบการถ่ายทอดลักษณะทาง พันธุกรรม เก้า วิวัฒนาการ Evolution เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับกลไกการเกิดวิวัฒนาการในสิ่งมีชีวิต สิบ อนุกรมวิธาน Taxonomy เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการจัดจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิต สิบเอ็ด นิเวศวิทยา Ecology เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สอง จาก เจ็ด ลบ สอง หนึ่ง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ Scientific Method ชีววิทยาเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งดังนั้นการศึกษาเกี่ยวกับชีววิทยาจึงมีระเบียบและขั้นตอนในการศึกษาเป็นแบบวิทยาศาสตร์ เรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ Scientific Method ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง การสังเกต Observation สอง การตั้งคำถาม Asking question สาม การทบทวนเอกสาร Literature Review สี่ การตั้งสมมุติฐาน Hypothesis Formation ห้า การตรวจสอบสมมุติฐาน Hypothesis Testing หก การสรุปผล Conclusion ขั้นตอนแรกสุดของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือการสังเกต Observation ปรากฏการณ์หรือสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเมื่อนักวิทยาศาสตร์สังเกตพบสิ่งที่น่าสนใจ นักวิทยาศาสตร์จะมีการตั้งปัญหาหรือคำถาม asking question ซึ่งคำถามหรือปัญหาที่ดีในทางวิทยาศาสตร์ คือ ปัญหาที่มีแนวทางหรือขั้นตอนที่สามารถพิสูจน์ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเป็นระบบ โดยแนวทางในการหาคำตอบของคำถามเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์สามารถทำได้จากการทบทวนเอกสาร literature review ของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคำถาม หรือปัญหาเหล่านั้นได้เมื่อทบทบนเอกสารแล้วนักวิทยาศาสตร์จึงทำการตั้งสมมุติฐานโดยอาจทำการศึกษาในห้องปฏิบัติการ laboratory work หรือในภาคสนาม field work ก็ได้เมื่อได้คำถามของปัญหาก็อาจจะนำไปสู่ข้อสรุป conclusion ขึ้น ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สาม จาก เจ็ด ลบ สาม แนวทางการคิดและการใช้เหตุผลของนักวิทยาศาสตร์ที่นำไปสู่องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นได้สองแนวทางคือการใช้เหตุผลแบบอุปนัย inductive reasoning และการให้เหตุผลแบบนิรภัย deductive reasoning ซึ่งนักวิทยาศาสตร์อาจใช้แนวทางใดแนวทางหนึ่งในการให้เหตุผลหรืออาจจะใช้ทั้งสองแนวทางในการให้เหตุผลที่นำไปสู่ข้อสรุปได้ การให้เหตุผลแบบอุปนัย inductive reasoning เป็นแนวทางการคิดโดยอาศัยการสังเหตุต่อหลายหลายอย่างหรือการทำการศึกษาที่เกิดขึ้นจำนวนมาก แล้วนำข้อสังเกตหรือผลการศึกษาไปสู่ข้อสรุปได้เช่นนักเรียนสังเกตพบว่าปลาทูปลาช่อนปลาแซลมอนปลากระพงมีเหงือก กิลสำหรับใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนักเรียนจึงนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าปลาทุกชนิดมีเหงือกสำหรับใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้การคิดแบบ inductive reasoning ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะถ้าผลขององค์การสังเหตุต่อหรือการศึกษานั้นเกิดขึ้นเพียงบางกลุ่ม และไม่ใช้ตัวแทนที่ดีอาจนำไปสู่ข้อสรุปที่ผิดพลาด false conclusion ได้สำหรับการให้เหตุผลแบบนิรภัย deductive reasoning เป็นแนวทางการคิด หรือการให้เหตุผลที่ได้มากอข้อสรุปทั่วไป general conclusion แล้วนำมาใช้ในการทำนายผลที่เกิดขึ้นว่าจะจะเป็นไปตามข้อสรุปทั่วไปได้ เช่นนักวิทยาศาสตร์พบว่าปลาทุกชนิดมีเหงือกกิลสำหรับใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สถ้านักเรียนเจอปลาชนิดใหม่ในทะเล นักเรียนสามารถถมใช้ Deductive reasoning ในการทำนายได้ว่าปลาชนิดนี้น่าจะต้องมีเหงือกสำหรับใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้อย่างไรก็ตามการใช้ deductive reasoning นี้จะต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าข้อสรุปทั่วไปที่นำมาอ้างอิงนั้นถูกต้องสำหรับการตรวจสอบสมมุติฐานด้วยการทดลอง นักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องมีการกำหนดตัวแปร variable สำหรับการทดลองโดยตัวแปรในทางวิทยาศาสตร์แบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท หลักคือตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ independent variable เป็นตัวแปรที่นักวิทยาศาสตร์สนใจ ที่จะศึกษาตัวแปรตาม dependent variable คือตัวแปรที่เป็นมาจากการแอปลี่ยนแปลงของ ตัวแปรต้นและตัวแปรควบคุม control variable หรือ scientific constraint คือตัวแปรอื่น ๆ ที่ ต้องควบคุมให้คงที่เพื่อให้สามารถเห็นผลของตัวแปรต้นที่ต้องการศึกษาชัดเจนชิ้น ตัวอย่างการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่นนักวิทยาศาสตร์เลี้ยงปลาน้ำจืดไว้สองตู้คือตู้ ปลาหนึ่งและตู้ปลาสองโดยทั้งสองตู้มีปลาชนิดเดียวกันห้าตัวแต่ให้อาหารแตกต่างกันโดยตู้ปลาหนึ่งให้ อาหารปลาสูตร A ส่วนตู้ปลาสองให้อาหารปลาสูตร B เมื่อนักเรียนเลี้ยงไว้เป็นเวลาสามเดือนนัก วิทยาศาสตร์สังเกตว่าปลาในตู้ปลาสองมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกว่าปลาในตู้ปลาหนึ่งมากดู ภาพประกอบ นักเรียนจึงตั้งสมมุติญาณว่าอาหารปลาสูตร B น่าจะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของปลา เพิ่มขึ้นมากกว่าปลาในตู้ปลาที่สอง ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สี่ จาก เจ็ด ลบ สี่ นักวิทยาศาสตร์ต้องการตรวจสอบสมมุติฐานดังกล่าว จึงทำการออกแบบการทดลองโดยนำปลาน้ำจืดชนิดเดียวกันขนาดใกล้เคียงกันมาเลี้ยงแยกในตู้ตู้ละหนึ่งตัวโดยสามตู้ให้อาหารปลาสูตร ปกติส่วนอีกสามตู้ให้อาหารปลาสูตร A และอีกสามตู้ให้อาหารปลาสูตร B ในปริมาณเท่ากันทุกวันและทำการเลี้ยงปลาเป็นเวลาสามเดือน ดูภาพประกอบ นักวิทยาศาสตร์รับพบว่าปลาในตู้ที่ให้อาหารปลา สูตร B มีขนาดใหญ่กว่าปลาที่เลี้ยงด้วยอาหารปลาสูตรปกติ และอาหารปลาสูตร A มากนัก วิทยาศาสตร์จึงสรุปว่าอาหารปลาสูตร B มีผลทำให้ปลามีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นได้ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า ห้า จาก เจ็ด ลบ ห้า จากข้อมูลที่กล่าวมาจะเห็นว่าการทดลองของนักวิทยาศาสตร์นี้มีตัวแปรต้น คือชนิดของ อาหารปลา อาหารปลาสูตร A และอาหารปลาสูตร B ตัวแปรตามขอองค์การทดลองนี้คือขนาดและน้ำหนักของปลาหลังการทดลองและตัวแปรควบคุมขององค์การทดลองนี้ เช่นปริมาณอาหารปลาขนาดของ ปลาชนิดของปลาและอุณหภูมิและสภาวะต่างๆในตู้ปลาที่เหมือนกันหรือใกล้เคียงกันเพื่อป้องกัน การรบกวนของปัจจัยอื่นๆที่นอกเหนือจากตัวแปรต้นนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ยังทำการ ทดลองอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ให้อาหารปลาสูตรปกติเพื่อใช้ในการยืนยันผลที่เกิดขึ้นจากอาหารปลา สูตร A และอาหารปลาสูตร B โดยกลุ่มที่อาหารปลาสูตรปกตินี้ จัดว่าเป็นกลุ่มควบคุม Control Group ส่วนกลุ่มที่ให้อาหารปลาสูตร A และกลุ่มที่ให้อาหารปลาสูตร B จัดว่าเป็นกลุ่มทดลอง Experimental Group หลังจากนักวิทยาศาสตร์ทำการทดลอง หรือศึกษาข้อมูลในภาคสนามแล้วนักวิทยาศาสตร์จะนำมาทำการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนจะสรุปผลต่อไป โดยถ้าข้อสรุปที่ได้จากการศึกษา มีการตรวจสอบหรือ การทดลองซ้ำเป็นจำนวนมากก็อาจจะพัฒนาขึ้นต่อไปเป็นกฎ law ซึ่งหมายถึงความจริงหลักที่แสดง ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผล เช่นกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดล หรืออาจ พัฒนาเป็นทฤษฎี theory ซึ่งเป็นสมมุติฐานที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจำนวนมาก และสามารถนำไป อธิบายปรากฏการณ์อื่น ๆ ที่คล้ายกันได้เช่นทฤษฎีการอคัดเลือกทางธรรมชาติของดาร์วิน โดยทั้งกฎ และทฤษฎีสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีการศึกษาและมีหลักฐานที่สามารถขัดแย้งกับกฎหรือทฤษฎี เดิมได้ สอง ลักษณะของสิ่งมีชีวิต Characteristic of Life สิ่งมีชีวิต Life หรือ Living Organism มีลักษณะสำคัญหลายประการซึ่งการจะพิจารณา ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตจำเป็นต้องพิจารณาเกณฑ์ต่างๆ มากกว่าหนึ่งลักษณะโดย ลักษณะของสิ่งมีชีวิตสามารถสรุปได้ ดังนี้ สิ่งมีชีวิตประกอบขึ้นจากเซลล์ เซลล์ เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีกิจกรรมคล้ายกับสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตบางชนิด อาจประกอบขึ้นจากเซลล์หนึ่งเซลล์เรียกว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว unicellular organism เช่น แบคทีเรียโปรโตซัวยีสต์ขณะที่สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจประกอบขึ้นจากเซลล์มากกว่าหนึ่งเซลล์เรียกว่า สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ multicellular organism เช่นพืชสัตว์ สิ่งมีชีวิตมีการจัดระบบ biological organization หรือ biological hierarchy การจัดระบบในสิ่งมีชีวิตจะเริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุดคืออะตอม อะตอม เมื่ออะตอมยึดกัน ด้วยพันธะเคมีจะเป็นโมเลกุล โมเลกุล ซึ่งโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ในสิ่งมีชีวิตเรียกว่า สารชีวะ โมเลกุล ไบโอโมเลกุล หรือแมคโครโมเลกุล เมื่อสารชีวโมเลกุลมากกว่าหนึ่งชนิดมาอยู่รวมกัน จะพัฒนาเป็นออร์แกเนล ออร์แกเนล ที่เป็นองค์ประกอบที่มีการทำงานร่วมกันเป็นเซลล์ เซลล์ ซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตของสิ่งมีชีวิตในที่สุด ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า หก จาก เจ็ด ลบ หก ในสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่ประกอบขึ้นจากเซลล์มากกว่า หนึ่ง เซลล์ multicellular organism จะมีการรวมกลุ่มของเซลล์เป็นเนื้อเยื่อ ทิชชูเพื่อทำหน้าที่เฉพาะเนื้อเยื่อหลายๆ ชนิดจะรวมกัน เป็นอวัยวะ ออร์แกน หลายๆ อวัยวะที่มีการทำงานร่วมกันจะพัฒนาเป็นระบบอวัยวะ organ system และรวมกันกลายเป็นสิ่งมีชีวิต organism ในระดับที่ใหญ่สิ่งมีชีวิตถ้ามีมากกว่าหนึ่งตัวแต่เป็นชนิดเดียวกันมาอยู่รวมกันจะเรียกว่า ประชากร population ถ้ามีมากกว่าหนึ่งชนิดมาอยู่รวมกันจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต community ถ้าพิจารณาสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ปัจจัยทางกายภาพ อื่นๆ จะเรียกว่าระบบนิเวศ ecosystem โดยระบบนิเวศทั้งหมดบนโลกเมื่อรวมกันจะเป็นโลกของสิ่งมีชีวิต biosphere สิ่งมีชีวิตมีความต้องการพลังงาน พลังงาน energy เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการทำกิจกรรมต่างๆ ของสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตอาจมีความสามารถในการสร้างอาหาร สารอินทรีย์ ได้เองผ่านกระบวนการสังเคราะห์ ด้วยแสงเช่นสาหร่ายพืชขณะที่สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจไม่สามารถสร้างอาหาร สารอินทรีย์ได้เอง จำเป็นต้องรับผ่านการกินอาหารหรือการย่อยสลายสารเช่นฟังใจสัตว์โดยสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มจะมี บทบาทที่แตกต่างกันออกไปในระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตต้องมีการรักษาสภาพแวดล้อมภายในให้คงที่ สภาพแวดล้อมต่างๆภายในร่างกาย เช่นอุณหภูมิร่างกาย ความดันเลือด ค่า พี เอช ในเลือด จำเป็นจะต้องรักษาให้อยู่ในสภาพที่คงที่ เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมต่างๆเป็นไปตามปกติร่างกาย ของสิ่งมีชีวิตจะมีกลไกในการรักษาสภาพแวดล้อมในร่างกายเหล่านี้ให้อยู่ในสภาวะปกติ และคงที่ไร ก่อกลไกนี้ว่าการรักษาดุลภาพ homeostasis สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งเร้า stimulus คือปัจจัยหรือสิ่งที่ทำให้ร่างกายของสัตว์มีชีวิตมีการตอบสนองขึ้น เช่น กลิ่นอาหารสามารถกระตุ้นให้มนุษย์หลั่งน้ำลายเพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นกลิ่นอาหารจึงจัดเป็นสิ่งเร้าในสัตว์ ระบบที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อสิ่งเร้ามีหลายระบบ เช่นระบบประสาท Nervous System ระบบต่อมไร้ท่อ Endocrine System ระบบโครงกระดูก Skeletal System และระบบกล้ามเนื้อ Muscular System ในพืชอาจมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้เช่นกัน เช่นการเบนเข้าหาแสงของยอด พืชการเบนของรามตามแรงโน้มถ่วงโลก สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์การเติบโตและการเจริญ การสืบพันธุ์ reproduction ซึ่งเป็นกระบวนการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน same species เพื่อให้สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป โดยการสืบพันธุ์อาจเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องอาศัย การรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เรียกว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ asexual reproduction เป็นการสืบพันธุ์ซึ่งจำเป็นต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์ผ่านการปฏิสนธิ fertilization เกิดเป็นไซโกต zygote และมีการเติบโต growth และการเจริญ development ต่อไปเป็น embryo embryo และตัวเต็มวัย adult ตามลำดับสิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจมีการเจริญเป็นตัวเต็มวัยได้ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า เจ็ด จาก เจ็ด ลบ เจ็ด โดยตรง direct development ขณะที่สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจมีการเปลี่ยนแปลงจากตัวอ่อนมาเป็น ตัวเต็มวัยเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่า metamorphosis metamorphosis สิ่งมีชีวิตมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากกลุ่มหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งได้ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ โดยสารชีวโมเลกุลหลักที่ทำหน้าที่ในการเป็นข้อมูลทาง พันธุกรรมคือกรดนิวคลีอิก nucleic acid ชนิด deoxyribonucleic acid หรือ ดี เอ็น เอ สิ่งมีชีวิตมีวิวัฒนาการและการปรับตัว วิวัฒนาการ evolution เป็นการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมในระดับประชากรของสิ่งมีชีวิตกลไกการทำให้เกิดวิวัฒนาการหลักของสิ่งมีชีวิต คือกลไกการคัดเลือกทางธรรมชาติ Natural Selection ที่ค้นพบโดยชาลส์ดาร์วิน ชาลส์ดาร์วิน ซึ่งมีใจความสำคัญว่าสมาชิกใน ประชากรที่มีความสามารถในการอยู่รอด และสืบพันธุ์ได้มากกว่าสมาชิกตัวอื่นจะสามารถถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรมจากกลุ่มหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งได้ดีกว่า และส่งผลให้เกิดการปรับตัว adaptation ขึ้นได้ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก บทที่ หนึ่ง บทนำเกี่ยวกับชีววิทยา .พี ดี เอฟ เปิดด้วย